ละพับเพียบ ไหลกันไป15คะแนนครับผู้เล่นหมายเลข3โอ้โหผู้ชมวันนี้เข้าดีครับพิชนนท์พูนจินดา22นาทีผ่านไหล เอาละไว้จังหวะใครจังหวะมันดี ไหล15คะแนนครับหมายเลข4โอ้โหตอนนี้ไหลสดคนเข้ามาชมนะพี่ต้อยของผมก็ไม่แพ้ของพี่นะบอกไว้ก่อนของพี่เท่าไหร่นะ2 ล้าน ของผม20คน ไม่อยากจะพูดโอ้โหนี่ผู้ชมเกือบ400-500แล้วนะในไลฟ์สด ช้าไว้ เอาละข้างบวง15คะแนนโอ้โหวันนี้ตะกร้อสูสีผู้ชมบอกเลยนะเพราะว่าคณะกรรมการศิษย์หลวงปู่บวงจัดไม่ได้ต้องการแชมป์นะผมว่าสูสีกัน เอาละข้างบวง15คะแนนเบอร์9โอ้โหใครถ่ายทีมงานศิษย์หลวงปู่บวงมาข้างหลังวะ background เป็นเตาเผาข้างหลังพอดีแม่ นะเปียก นู่นถ่ายรูปเอา background เป็นเตา แต่ถ้าวันนี้ไม่เข้านะเตะไม่เข้าไม่แชมป์นะพวกเองเข้าเตาได้เลย เดี๋ยววันนี้ได้รู้ละได้ยกมือวันทาพวกท่านที่มางานศพพวกฉันละเดี๋ยวได้รู้ละเยี่ยม แต่กลับไป ไหล15อย่าหยุดอย่าหยุด23 นาทีครึ่งเอาละแต่เปียกโจ๊ะ โอ้ 1,700ไม่ใช่7ก็ดีนะน้อง7ปลายๆด้วย765มา หลังบวง โอ้ยเฮ้ยหาที่ใครไว้เฮ้ยดี เอาละวะ มีโอกาสมีโอกาส23รอบครึ่งไปได้นะ เยี่ยม ไม่หยุดไม่หยุดศอก20ไหลกันไปประตุงหนึ่ง หมาเป่าในหลง10คะแนนครับเบอร์3ไอ้เบอร์9 1145 1,200ให้เร็วเร็วไว้ลงไว้ ไหลดี เริ่มเบียดแล้วผู้ชมเริ่มเบียดแล้วไหล15คะแนนครับเบอร์8ไปได้ไปได้ ใจเย็นใจเย็น จ๋าไว้ ไหลกันไป15คะแนนครับเบอร์8เต็ม เป็นไงเป็นไงยังมีเวลาคุยด้วยนะไปยาวไหมเบอร์2ไปไงเขาบอกยืนทางนู้นนะไฟมองไม่เห็นเลยนี่ขนาดมองไม่เห็นเข้าขนาดนี้นะแค่แม่ก็ใจพูดด้วยนะ